เจ๊ฟ้า เธอได้สืบทอดร้านนี้มาจากรุ่นคุณพ่อของเธอ ซึ่งร้านในหอปูดองแห่งนี้ ก็มีตำนานมาอย่างยาวนานเลยล่ะครับ ด้วยรสชาติอาหารที่เรื่องชื่อทำให้คนแน่นร้านแทบทุกวัน สถานการณ์แบบนี้ทำให้เธอได้ปลดล็อกความสามารถบางอย่างในตัว นั่นก็คือ
ข้าวยี่สิบห้าน้ำยี่สิบน้ำแข็ง
การกดเครื่องคิดเลขได้อย่างรวดเร็วแบบว่าไวเฟอร์ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แปดร้อยแปดสิบห้าบาท
ดูสิครับ ไม่ว่าจะสั่งเยอะแบบโต๊ะนี้
ข้าวยี่สิบน้ำสามสิบน้ำแข็งสิบหมูปลาแปดไส้หกสิบขาไก่ห้าปลากระพงสองเจ็ดแกงจืดเจ็ดกุ้งผัดซอสแปดจ้ะหกร้อยเจ็ดสิบค่ะ มีโค้กสองขวดนะคะ น้ำแข็งถังหนึ่งโค้กยี่สิบน้ำแข็งสิบบาทข้าวผัดร้อยสามหมูกระเทียมแปดปลาหวานหกปลากระพงสอง
หรือสั่งหลากเมนูแบบโต๊ะนั้น ชีก็ไม่หวั่น
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ข้าวนะคะสิบบาท เบียร์ร้อยห้าสิบน้ำยี่สิบน้ำแข็งยี่หอยแครงแปดกุ้ยช่ายเจ็ดไข่ตุ๋นสามยำรวมแปดแกงป่าแปดสตอเก้าสิบบาทจ้ะหกร้อยถ้วนพอขอบคุณมากนะคะจ้ะขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าโต๊ะไหน ๆเธอก็พิชิตได้
เร็วมากค่ะ ชอบ
เคยเจอที่ไหนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
กินเล็กเร็วครับ อาหารอร่อยครับ
ก็มาทานประจำอะค่ะ เครื่องคิดเลขคิดเร็วมากเลยค่ะ
ก็ตอนแรกก็กดเนี่ยมองมองก็มั่วเปล่า แต่พอดูบิลแล้วมันก็ตรงเป๊ะๆทุกครั้งค่ะ มาทานบ่อยก็อย่างนี้ทุกครั้งเลย
มาด้วยครับเจ๊ไหนขอเสียงกองเชียร์เจ๊ฟ้าหน่อยสิ โอ้ยสุดยอด พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย
หนึ่งสองสาม
มีอะไรบ้างล่ะเนี่ย ต้มยำกุ้งอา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 เสร็จแล้วหรือเนี่ย
โอ้โหยังฟ้าเสร็จแล้ว
โอ้
เฮ้ย
คือเธอเร็วมากครับคุณผู้ชม
จริงเหรอ
ไอ้กระผมยังไม่ทันได้กดอะไรไปถึงไหนเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ดูสิครับ
เมื่อกี้นี่มันยังไม่ถึงสิบวินาทีด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมฮะ
เจ๊ฟ้าใช้เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง
โอ้ยผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าเจ๊จะแบบใช้เวลาแค่นี้แล้วจะแบบถูกต้องเป๊ะอะผมขอตรวจสอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่ โอ้โห มีทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมนู เดี๋ยวมาดูกันทีละเมนูนะครับเจ๊
ค่ะ
อืมเมนูแรกไอ้นี่อะไรครับ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้ง ไหน ต้มยำกุ้ง
กุ้งแม่น้ำเป็นชามหนึ่งแล้ว
กุ้งแม่น้ำเป็นชาม 100 บาท 100 บาทนี่
อ่า
บวกกับอะไรครับเนี่ย
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้จานละ 80 บาท อืมบวก 80 180 บาท เมนูนี้อะไรครับ
ยำปลาสลิดค่ะ
ยำปลาสลิด 50 บาท 230 แล้วอืมเมนูถัดไป
ปูดองค่ะ นี่ค่ะ
ปูดองอีก 120 บาท บวก 120 บาท เท่ากับ 400 เมนูต่อไปครับ
หนำเลียบหมูสับค่ะ
60 บาท เท่ากับ
ห้าร้อยพอดี
500 บาทพอดีเป๊ะเลย 6 เมนูนี้ครับผม